แล้วก็เป็นคนพูดไม่ใช่แค่พูดพูดตรงหลักแล้วก็ปฏิบัติก็ตรง พูดก็ตรงปฏิบัติก็ตรง มันก็เลยมีกลุ่มคนที่ศรัทธาอาจารย์น่ะแล้วก็ แล้วก็เป็นกลุ่มกวนกลุ่มก็คือคนแบบนี้เหมาะสำหรับที่จะเป็นอาจารย์คนซึ่งดิฉันน่ะไม่ได้เลย ดิฉันไม่ได้แค่คนเยอะดิฉันก็ไม่ได้ไม่ทนแล้ว แต่อาจารย์เบียร์แกเหมาะกับการที่เป็นอาจารย์คนอันนี้นับถือตรงจุดเนี้ยที่ดิฉันไม่สามารถเป็นได้คือการเป็นอาจารย์คนน่ะเราต้องมีธรรมะในใจระดับหนึ่งนะ กับการที่เราจะแบบ นอกจากมีธรรมะในใจก็ต้องมีความ มีความกรุณาสูงด้วยในการที่จะเสียสละเวลาของตัวเองอ่ะ อ่ะถ้าเพราะว่าถ้าเป็นคนปกติทั่วไปจะรู้สึกว่าเวลาฉันมีค่านะเวลาฉันเป็นเงินเป็นทองนะเวลาก็คือ เวลามีไว้สำหรับเพื่อการเสพสุขส่วนตัวของดิฉันนะคือคนมนุษย์ทั่วไปจะจะคิดแบบนี้ฉะนั้นอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองไม่ใช่ผลประโยชน์ตัวเองครอบครัวตัวเองมนุษย์ส่วนใหญ่จะไม่ทำอะไรที่เป็นการอุทิศตนเพื่อคนอื่นฉะนั้นคนที่ สามารถเสียสละเวลาของตัวเองแล้วทำอะไรที่ตัวเองอ่ะไม่ได้ได้อะไรนะ เหมือนจัดปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้ไม่ได้เก็บเงินเก็บทองไม่ได้อะไรแต่ก็ก็จัดการทำกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างมีพลัง แล้วก็แข็งแรงเพราะดิฉันเห็นว่าจัดทุกครั้งคนก็ไปเยอะทุกครั้ง ก็แสดงว่าใช้ได้ เป็นครูอาจารย์ของคนได้ ซึ่งดิฉันทำไม่ได้ ดิฉันทำไม่ได้ <laughs> ดิฉันยังมีความเห็นแก่ตัวสูง
แพรรี่ไม่ชอบคนเยอะ
มาก ดิฉันทำไม่ได้ฟีลลิ่งแบบอาจารย์เบียร์ทำไม่ได้เลยแค่คิดว่าจะต้องไปจัดคอร์สแล้วเชิญคนมาปฏิบัติธรรมแล้วตัวเองก็ตั้งทั้งเป็นคนสอนด้วยเป็นคนจัดสถานที่ด้วยอะไรด้วยคือคนต้องใจกว้างนะ คนที่จะทำแบบนี้ได้ต้องใจกว้างต้องมีความกรุณาในใจแบบเยอะอะถึงจะทำ อะไรแบบนี้ได้ จัดคงจัดคอร์สพาคนมาปฏิบัติธรรม อะไรแบบเนี้ยซึ่งอาจารย์เบียร์ทำได้นั่นแหละจึงไม่แปลกว่าทำไมหลายคนถึงเรียกอาจารย์เบียร์ว่าอาจารย์เป็นอาจารย์ นับถือยอมรับให้เป็นอาจารย์ซึ่งคนเกลียดมีเยอะนะ คนเกลียดมีเยอะ คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื้ออันนี้เป็นเรื่องจริง แต่แกก็ยังทนต่อการพิสูจน์อยู่ได้อะ คนดีไม่ดีดูแค่นี้นะทุกคนคนดีไม่ดีดูแค่ว่าทนการพิสูจน์ได้หรือเปล่า เพราะว่าทองแท้ต้องไม่แพ้ไฟ ทองแท้ต้องไม่แพ้ไฟ ถ้าอาจารย์เบียร์เป็นทองแท้ก็ไม่มีใครทำอะไรแกได้ โดนแกโดนเยอะนะไม่ใช่ไม่โดนโดนทั้งคนในด้วยไม่ใช่แค่คนนอก ศึกนอกก็เยอะและศึกในแกก็โดนลูกลูกลูกน้องหักหลังไม่ใช่ลูกน้องสิลูกศิษย์หักหลัง ลูกศิษย์หักหลังเจอกลุ่มแอดมินตั้งมานินทามีคนมีซาแซงปลอมเข้ามาพยายามหาข้อมูลอะไรเข้ามาเพื่อจะหาประโยชน์พอไม่ได้ประโยชน์ออกไปก็ไปตั้งกลุ่มแฉทุ่มอะไรแกโดนมาหมดทุกอย่างแต่แกยังอยู่ได้ทำไมแกยังอยู่ได้อะ เพราะแสดงว่าแกก็แน่เหมือนกันแหละเพราะถ้าแก แกไม่แน่แกอยู่ไม่ได้จนถึงทุกวันนี้อันนี้ไม่ได้สปอยแกนะแต่ว่าพูดโดยหลักการน่ะ ถ้าคนไม่ดีจริงอ่ะแป๊บเดียวก็พังแล้วของปลอมแป๊บเดียวอ่ะ ทองปลอมแป๊บเดียวมันลอกแล้วถ้าของไม่จริงนะแป๊บเดียวลอก เดี๋ยวคนขุดเรื่องนั้นขุดเรื่องนี้แป๊บเดียว แป๊บเดียว พัง พังแต่ทำไมแกยังอยู่ได้ ทำไมแกยังอยู่ได้ ก็นั่นแหละแต่นั่นแหละที่ฉันพูดอ่ะเพราะความกรุณาเกินไปอ่ะบางทีมันก็นำภัยมาสู่ตัวนะอาจารย์เบียร์กำลังเจออยู่ แต่ดิฉันว่าอาจารย์แกจะจัดการได้แกมีความกรุณาเยอะไปคือไม่คิดร้ายกับใครอ่ะ ไม่คิดร้ายกับใคร เมตตาคนให้โอกาสคนให้พื้นที่คนช่วยเหลือคนแต่มนุษย์มันก็คือมนุษย์อ่ะ เห็นไหมเราใจดีกับเสือไม่ได้แปลว่าเสือมันจะไม่ไม่กินเรานะมันไม่ใช่เราใจดีกับคนอื่นไม่ได้แปลว่าคนอื่นมันจะไม่หักหลังเรา ไม่ได้แปลว่าคนอื่นมันจะไม่ประทุษร้ายเราเหมือนที่อาจารย์เบียร์เจอ ก็นั่นแหละทีนี้ต้องเนี่ยก็สำคัญที่ฉันเคยพูดกับพี่ปองแล้วเนี่ยใจดีมากไปก็นี่แหละ สุดท้ายก็จะแพ้ภัยพาล คนพาลมันก็รังแกไงเพราะเห็นว่าเราแบบใจดี มันก็เข้ามามันก็แสวงหาผลประโยชน์จากเราประทุษร้ายเรา แต่ว่าดิฉันว่าอาจารย์เบียร์เขามีภูมิ มีภูมิคุ้มกันสบายสบาย ถ้าเขาดีจริงนะสบายสบายแค่นี้ทำอะไรเขาไม่ได้หรอก ทำอะไรเขาไม่ได้หรอก คำคำคำเท็จไม่แปดเปื้อนกับคำจริงค่ะคำจริงไม่แปดเปื้อนกับคำเท็จ
อืม
อันนี้ต้องเข้าใจอันนี้ ทุกคนกดตะกร้าก่อนไปเนี่ยอุตส่าห์คุยธรรมะให้ฟังแล้วเนี่ย เอออุตส่าห์คุยธรรมะอืมตอนนี้ผมโดนหักหลังมาแล้วหมัดๆอย่าเชื่อดิฉัน
มาจ้า อุ้ยคนครับ
อย่า คบคนน่ะต้องดูให้ดี
โอ้
คบคนต้องดูให้ดีอย่าไปอย่าไปอันนี้
อืม
อันนี้ขนาดไม่ได้ทำธุรกิจอะไรมากมายนะอาจารย์เบียร์ยังโดนขนาดนี้เลย
ไม่ได้
ยังโดนขนาดนี้เลย
ไม่ใช่
ถ้ายิ่งแบบอยู่ทางข้างโลกยิ่งโด่งยิ่งดังแล้วยิ่งแบบคนเข้าหาเยอะ อันตราย
ไปเปิดนี่ก่อน
ดูคงดูข่าว
นี่เดี๋ยวจะบอกวิธีการเปิดให้ลูก
เนี่ยล่าสุดดูอะไรอะนะยังยังคุยกับฟอร์ดอยู่เลย
ได้
พี่มิกเฉลิมศรีอะเห็นไหม
อ่า
เปิดบ้านบ้านยักษ์อะให้พงให้เพื่อนเข้ามา สุดท้ายเป็นไงของหายจับมือใครดมไม่ได้ไม่รู้ใครเอาไป สร้อยเส้ยหายกำไลหาย อืม ดิฉันก็เคยเจอมาแล้ว อยู่ๆเงินหาย เงินในกระเป๋าอะหาย กดมาเมื่อคืนเช้ามาหายละ
เออ พอเคยโดนลองด้วย
โอเค
เออ
พอรู้เลย
จริง
เคยโดนลองใจด้วยอ่ะ
กดมาเมื่อคืนตอนเช้าหาย แต่ขนาดเราใจดีกับคนนะ เลี้ยงก็เลี้ยงอิ่ม
อืม
เขาก็ว่า
แต่มันจับ มันจับมือใครดมไม่ได้เราก็เราก็เราก็ไม่โทษใครด้วยนะแล้วเราก็ไม่โทษใคร
อืม
เพราะว่าถ้าโทษกันมันก็จะ มันก็จะมันก็จะทำงานด้วยกันไม่ได้เนาะเราก็ต้องโทษเราว่ามันเป็นความสับเพร่าเรา
โอเค
มันเป็นความสับเพร่าเรา ถ้าเรารู้ว่าเราอยู่กับคนซึ่งเราไม่สามารถไว้ใจได้ โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองนะเราต้องระมัดระวังตัวเอง ไม่ใช่ไปโทษคนอื่นไม่ได้นะคะวิธีการเราต้องระมัดระวังตัวเอง เอาเงินทองมันไม่เข้าใครออกใครอย่าว่าแต่คนอื่นเลย
อืม
แม้แต่พี่น้องบางทีก็ไว้ใจไม่ได้นะทุกคน
ดาวน์โหลด อ๋อ
ใช่ เพราะว่ามัน
เงินทองไม่มีพี่ไม่มีน้องนะมันไว้ใจไม่ได้
งั้นพี่ไปเรียกฝากไปกด
เงินตกใส่ทรายทรายก็ทรุดตกใส่มนุษย์มนุษย์ก็เปลี่ยนนิสัย ทุกวันนี้เราก็เลยต้อง save ตัวเองไปไหนเนี่ยไม่เอาตังค์มาเลยเมื่อวานให้ตะนับ
อืม
นับเอาไว้บ้านหมดแสนหนึ่งไม่เอามาเลยกลัว
กลัวหาย
เพราะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าอวดรวยพกเงินเยอะไม่ใช่บางทีเราไปทำงานเนาะเขาจ่ายเงินสดมาอะไรมาอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ในเคสที่ลูกค้าเขาเขา เขาถอนเงินมาให้หรืออะไรมาให้ แต่น้อยไม่เยอะหรอก แล้วบางทีเราก็อ่าบางทีเคสหนึ่งหมื่นหนึ่งสองหมื่นแล้วเราก็ไม่ได้ปกติเวลาไปไปไหนเนี่ยเราก็จะสแกนใช่ไหมเราก็เก็บเก็บไว้แล้วบางทีมันเราก็ลืม เราก็ลืม อ้าวมานับอีกที เอาแบบว่าเก็บไว้ไม่กล้าเอามา
หาย หายหมื่นหนึ่ง
ใช่เอามา
โอ้โห
เอามา เอาติดเอาเอาเงินติดตัวแค่สองพันน่ะมาครั้งเนี้ย
หมื่นหนึ่ง อืม
ดีเลย
ไม่มันเป็นการ save เรา มันเป็นการ save เราแต่ไม่ได้โทษใครอะไรใดๆเลยนะ ไม่ได้โทษใครแล้วไม่คิดอยากจะโทษใครเพราะว่าของแบบนี้มันจับมือใครดมไม่ได้หรอก นะถ้าสมมติว่าเรายังต้องทำงานด้วยกันนะไม่ว่าจะกับใครก็ตามอย่าไปโทษกันต้องโทษที่เราเองว่าเออถ้าเราจะยังจะอยากรักษาความสัมพันธ์กับคนอื่นหรือเราต้องร่วมงานกับใครกับคนอื่นเราต้อง save ตัวเองเพื่อไม่เพื่อจะได้ไม่มีเรื่องผิดใจกัน อันนี้มันคือวิธีการรักษามิตรภาพนะทุกคนกับทุกเรื่องเลยอันนี้อันนี้แชร์ให้เอาไปใช้ได้การรักษามิตรภาพ ที่ดีที่สุดคือ หนึ่งเรา save ตัวเองระมัดระวังตัวเองอย่าให้มันมีปัญหาผิดใจกันเรื่องเงิน
ลองดูนะรอบนี้ว่ามันจะชัดไหม
ไม่ว่าจะเป็นการขโมยกันยืมกันหรือลงทุนด้วยกันอย่าทำถ้าคุณรักใครไม่ว่ารักพี่รักน้องรักเพื่อนหนึ่งอย่าทำธุรกิจร่วมกันไม่เอา ต่างคนต่างทำและ support กัน support กันเช่นช่วยกันรีวิวไปอุดหนุนกันมึงซื้อของกูกูซื้อของมึงอย่างนี้มิตรภาพยืนยาวแต่อย่าทำธุรกิจร่วมกันนะมีเพื่อนมีพี่น้องอย่าทำธุรกิจร่วมกันทำใครทำมันกับอีกอันนึงอย่าให้ยืมตังค์ และเดี๋ยวมันจะมองหน้ากันไม่ติด ถ้าให้คือให้เลย ให้ช่วยก็ช่วยเลยแต่อย่าให้ยืม
ไหนครับอ๋อ
อืม นั่นแหละหรือมีเงินมีทองเยอะๆมีเพื่อนมีฝูงมาบ้านหรือมาอะไรอ่ะเราต้องเก็บไว้ให้ดีมีตู้เซฟต้องซื้อตู้เซฟ เก็บใส่ตู้เซฟในล่าข่าวดิฉันเห็นข่าวพี่มิกเฉลิมศรีอ่ะที่
ไหนพี่ลองเปิดดูว่าชัด
ที่ กำไลหายอ่ะ
หมายถึงที่ส่ง
น่าจะหลายบาทด้วยนั่นอ่ะ อืม
เกือบล้านอ่ะ
เกือบล้านอ่ะ ถ้าสุดท้ายมันจับมือใครดมไม่ได้ไง
อันเนี้ยมันชัดแต่ต้องดูในแชทก่อน
นี่ขอดู
ถ้าไม่มีหลักฐานน่ะจับยาก
หลังจากโหลด
อ๋อเหรอไหนขอดู
ต้มหูดิฉันอ่ะแต่ก่อนดิฉันใส่ต้มหูได้อยู่นะดิฉันเจาะหู
ชัดนะ คือชัด
โอเคดีขึ้นได้ได้ได้
ตอนที่ตอนที่ยังไม่มีคีลอยด์อ่ะดิฉันเจาะ
ตอนแรกมันเป็นมาตรฐาน
เจาะหูนะ
คือ
แล้วก็
ว่าแล้วทำไมบอกให้ถอดมันไม่ชัด
ดิฉันซื้อซื้อต้มหูมาใส่อ่ะเป็นทองเลยนะ
เฮ้ย สวยอ่ะ
เฮ้ยมันมีมันมีรูป secret อยู่
ทองลงยา สองสลึงสวยมากเป็นหยินหยางดิฉันเคยใส่
นี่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 
เฮ้ย
ถ้าใครเคยเห็นหายไปแบบ
นี่แล้วก็อันนี้อันนี้
อยู่ดีๆก็หาย
อืม
หายไปแบบ หายเหมือนหายเปล่าเลยแล้วทุกคนดูสองสลึงเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ สองหมื่นกว่าบาทนะทองสองสลึงอ่ะ
เอาเคยหายด้วยเหรอทอง
หายไปแล้วใช่ก็เนี่ยต้มหูที่เขาเคยใส่แล้วตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้คบกับเธอมั้ง มีต้มหูเป็นหยินหยางเลยสวยมาก
อ้าวแล้ว เออแต่พี่แพรรี่เป็นคนเก็บของดีมากอันนี้พูดถึงนะ
ทอไม่ใช่ตอนนั้นน่ะคือแต่งหน้าไม่มีงานที่บงที่บ้านมั้งก็เลยแบบเอาไว้ตรงโต๊ะตอนนั้นยังมีโต๊ะทำงานอยู่ น่าจะถอดแล้วเอาไว้ที่โต๊ะ แล้วมานึกอีกทีนึง ก็หายไปแล้ว
หาย
หายจากโต๊ะ <laughs> เออทุกคน สวยอันนั้นสวยมากพี่บุ๋มใช่หยินหยางอะค่ะมันเป็นมันเป็นมันเป็นต้มหูหยินหยางสวยมากในร้านมีอยู่อันเดียวด้วยซื้อมา อุตส่าห์แบบโอ้ยได้ต้มหูใส่สวยๆเก๋ๆด้วยแล้วมันเยาะมันห้อยด้วยนะมัน น่ารักอะแต่ไม่ใช่ของหายไปแล้วเดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่ กดตะกร้าด้วยค่ะขอบคุณค่ะแม่ปาเล่าให้ฟังแล้วก็กดตะกร้าด้วย กดตะกร้าด้วยทองหายค่าสามบาทเออแล้วตอนนี้ทองแพงมาก ถ้ามีทองก็ต้องซื้อตู้เซฟหรือตู้อะไรที่มีกุญแจใส่นะคะทุกคนอันตรายมากบางทีตู้มีกุญแจเป็นมีอะไรเป็นตู้ไม้ก็ยังไม่ปลอดภัยเลยมันงัดเลย อันตรายอันตราย
เอ้ยได้อยู่
ใช่ของหาย หายแบบ หายเยอะอะ <laughs> แต่ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะแต่ตอนนี้ไม่หายละ ตอนนี้ไม่มีอะไรหายละ ยกไปทั้งเซฟไม่ได้เซฟหนักมากที่บ้านน่ะถ้าจะยกเซฟต้องใช้ประมาณ สี่คนห้าคนยกอ่ะ มึงก็ต้องวางแผนมาขโมยเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ ตู้เซฟหนักมากที่บ้าน <laughs> ยกคนเดียวไม่ได้หนักมาก กดตะกร้าค่ะกดตะกร้าค่ะกดตะกร้า มีคนบอกว่าอะไรอ่ะ อากี เก็บตังค์ไว้เถอะลูกสภาพหนูกับพี่อ่ะพี่คิดว่าหนูน่าจะ หนูน่าจะดูขัดสนและยากจนกว่าพี่เยอะอยู่นะหนูเก็บตังค์ไว้เถอะสองร้อยบาท
แรงมาก
เก็บตังค์ไว้แดกข้าวพรุ่งนี้เช้าเถอะค่ะ นะเงินของหนูอาจจะมีค่ามาก
ทำไมเหมือนจะหลับวะ
สองร้อย เก็บตังค์ไว้เถอะลูก
มุมสายตา
อืม นะ
แต่ลองดูรูปอื่นที่ถ่ายอีกมุมหนึ่งอะ
<laughs> นะ <laughs>
อืม มันจะเป็นแบบ
นะหนูต้องตื่นก่อนลูกเอาชีวิตจริงมาคุยกันลูกนะอากิหนูต้องตื่นก่อน หนูต้องตื่นก่อน อืม นะ <laughs> นะ เงินซื้อพี่ไม่ได้ค่ะถ้าไม่มากพอ ถ้าบอกว่าสองพันพี่อาจจะตัดสินใจใหม่นะเออพี่อาจจะกระโดดถ้าสองพันไม่เป็นไร
โอ้แซว โอ้แซว
แต่ถ้าสองร้อยเก็บตังค์หนูไว้เถอะ
เละ
อืม เอ้ยใครอ่ะอ่า
เอา ไม่รู้จริงเหรอ
ไม่ใช่ว่าใครเอาอันนี้มา ใครอันนี้เอามาจากไหน
ก็มันจากไหนเขา
ทุกคนกดทุกคนกดตะกร้าให้หน่อยค่ะขอบพระคุณค่ะห้าสิบเอ็ดบ้านละไป
ตาจัดการให้
รูปสวย
ขออีกสักสิบยี่สิบนาทีเดี๋ยวไปแล้วค่ะเดี๋ยวจะต้องไป
ลงหรือยัง
ยังครับหาก่อนพี่ตาลงได้นะครับลงได้
ไป พูดได้น่ารักเพิ่งมาแต่โอ้ยมัน หายนานแล้วทองเป็นต้มหู
กะแบบลงทีหลัง
ลงได้ลงได้
เป็นสองปีแล้วมั้ง สองปีแล้ว
จับรูป
สองปีแล้ว ตอนนี้ไม่หายแล้ว แต่อย่าหายแบบวัดม่วงไม่เอานะทองหายแต่ว่าสุดท้ายตัวเองเอาไปขายจำไม่ได้ไม่เอานะ <laughs> ความจำสั้นไม่เอานะหายเท่ากับตัวเองเขาเป็นคนเอาไปขายแล้วมาบอกว่าทองหายไม่เอา ไม่เอาค่ะ หายแบบนั้นไม่เอานะคะเออหายแบบวัดม่วงหายทิพย์ ทุกคนช่วยอุดหนุนหน่อยค่ะสักแปดบ้านได้ไหมคะกราบแทบเท้า สองพัน คน ขอสักแปดบ้านให้หนูหน่อยได้ไหมไปแทบเท้า สองพัน ท่าน เออติดตามอ้าวฉันด่าเธอเธอยังมาติดตามฉันอีกนะอากิ เธอนี่ก็ไม่ตื่น ไปกดตะกร้าค่ะ เขมรข่าวกบข่าวพระหมดเลยเออ ศึกในไว้ก่อนค่ะศึกนอกยังแบบ เคยมีเพื่อนเหมือนกันมาบ้านนอนด้วยทำไมเงินหายวันหนึ่งเลยลองใจกดเงินมาแล้วแบ่งสองกระเป๋าหายจริงๆ
อ๋อ
ก็มั่นใจเลยแต่ดีนะมันได้รู้ใจคน มันได้รู้ใจคนทุกคนเงินน่ะไม่เสียดายเลยแค่เสียดายว่า
เสียดายคนเหรอ
ถ้าถ้าถ้าเป็นอย่างดิฉันน่ะดิฉันจะเสียไม่ได้เสียดายเงินแต่เสียใจว่า เราอะอยู่กับลูกน้องหรืออยู่กับใครก็ตามนะไม่เคยแบบเลี้ยงแบบอดอดอยากอยากไม่มีเลย ทุกคนที่อยู่ข้างเราคือกินอิ่มนอนอุ่นทุกคน
ใช่
กินอิ่มนอนอุ่นทุกคนคือเลี้ยงดีมากแต่เมื่อเงินหายเราเสียใจว่า
ทำเป็นตัวอย่าง
เฮ้ยเราก็เลี้ยงอิ่มมากทำไมยังต้องขโมยของเราอีก
อาจจะเก้ากิโลละ คุยที่
ไปลบลบแก้
ขาดเหลืออะไรทำไมไม่บอกเรา ขอยังให้ได้เลยอ่ะสมมติว่าไม่มีตังค์จริงขอห้าร้อยพันหนึ่งทำไมจะให้ไม่ได้ให้ได้ถ้าคนที่ทำงานด้วยกันเคยแบบเออเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือกันขอเลยบอกมาเลยว่าเงินขาดเดี๋ยวเท่านู้นเท่านี้ขอหน่อยได้ไหมให้ได้ ยืมก็ยังได้เลยแต่แต่ต้องเป็นคนที่อยู่ด้วยกันนะทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ยืมตังก็ให้ยืมได้เพราะว่ามันเป็นคนที่ เคยช่วยกันเกื้อกูลกันดิฉันจะจะมีกฎแบบนี้เหมือนกันคือให้ยืมได้นะแต่ต้องเป็นคนที่ เราพึ่งเขาเขาพึ่งเรา อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าน้ำใจไม่เป็นไร
ขอยืมหน่อยครับ
ให้เลย
โอเค อุ๊ย น่ารักอ่ะ
เนี่ยมีอยู่ร้อยหนึ่ง ตอนเนี้ย
<chuckles>
อืมแต่เราไม่ได้เสียดายตังค์แต่เราเสียใจไง แต่เราเสียใจว่าขโมยทำไม ขโมยทำไม
แต่พี่แพรรี่จะบอก
แล้วอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบดิฉันก็เลยเป็นแบบนี้เลยนะถ้าดิฉันรู้สมมติว่าใครไม่ดีกับฉันอะ
เปลี่ยนนี่เลยกลายเป็น
บาทหนึ่งก็ไม่อยากเลี้ยงเลย
รวมด้อมไปแล้ว
ดูดีไม่เป็น
จริงดิฉันจะเป็นคนแบบนี้คือ
แต่ก่อนอะไม่รู้พี่พี่ได้เยอะ
คือถ้าเขาดีกับเรานะอะไรเราก็ให้ได้หมดเลย
ได้เยอะ ทั้งนั้นเลย
น้ำใจให้ได้
แต่พี่แพรรี่
แต่ถ้าเรารู้แล้วว่าเอ๊ะคนนี้ไม่ดีกับเราไม่จริงใจกับเรานะแม้แต่เงินบาทเดียวก็ไม่อยากให้ข้าวจานเดียวก็ไม่อยากเลี้ยง
เพราะว่าเขาทำขายแบบดราม่า ได้เยอะมากเดือนหนึ่งได้แบบ
ลง
ครับเดือนละ
ใครเป็นเหมือนดิฉันไหมดิฉันเป็นคนแบบนี้นะ
แต่พี่แพรรี่จะบอกอย่างนี้ตลอดว่าคนที่เอาไปอ่ะยังไงก็ไม่เจริญ
ไม่รวย
เออ
ไม่รวยนะ
จริง
คนที่ขโมยของคนอื่นหรืออะไรเงี้ยมันไม่รวยหรอก
ที่ขโมยของ
ไม่รวยและไม่เจริญด้วยเอาจริงๆ
แล้วก็เป็น ถ้าเอาไปจริงนะก็เป็นจริงด้วยถ้าสมมุติว่านะยัง
จริง อืมเห็นปะล่ะ
อืม
เจริญไหมล่ะ
ก็ยังไม่ไปอ่ะ
อืม
เออในชีวิตมันมีแต่ตกต่ำลง
จริง
ไม่ได้ว่าใครเด้อไม่ได้เอ่ยชื่อเด้อ
ไม่รู้ชื่อ
ไปถามประกรณ์นะว่าดิฉันหมาย
ผมไม่รู้
ว่าดิฉันหมายถึงใครไปถามประกรณ์เด้อ
ถามใครก็ได้เล่นที่สมปอง
ทุกคนกดตะกร้าหน่อยค่ะไปเหลือหกบ้านไป แม่ขออีกนิดนึงคุยกันไปสองสองพันหนึ่งร้อยคนช่วยคุยกันไปด้วยแล้วก็ช่วยอุดหนุนหน่อยกดตะกร้าค่ะทุเรียนกวนมีทุเรียนทอดมีไม่จะไม่ไม่รวยนะไม่รวย
ต้องรู้โลกรู้
ไม่รวย อืมกวนมีทอดมีใช่ค่ะกดเลยเนาะ ช่วยกันนิดนึง เคยแต่จิกตัง ดิฉันก็เคยตอนเป็นเด็กอะไปถามแม่ดูสิโดนตีเลยนะ ตอนตอนเป็นเด็กมันไม่ได้คิดอะไรเนาะ
ใช่
ก็แม่เอากระเป๋าตังไว้แม่ไม่อยู่บ้านตอนกลางคืนแม่ไปออกคลองกับพ่อ ออกคลองหาปูหาปลานี่แหละแล้วกระเป๋าตังตอนเราเป็นเด็กเนาะเราเห็นกระเป๋าตังแม่ ขโมยเด้อตอนเด็ก
เอาตอนตอนเด็กพี่แพรรี่ก็เรียนอยู่ ตอน
ไม่ใช่ตอนไอ้นี่ไงตอนประถมไงยังเด็กเด็กมากปสี่ปห้ามั้ง แต่แต่มันไม่ได้ขโมยเยอะนะสิบยี่สิบ แต่แม่เขารู้ตังเขาหาย โดนตี
โดนไหม
<laughs> โดน โดนแล้วจะแล้วแม่ถ้าเวลาจะตีนะแกจะจับแบบเผลอๆเลย แกจะไม่ให้เรารู้ว่าแกจะตี
เฮ้ย เอาเหรอ
ฟาดอยู่ๆก็ฟาดไง
ไม่รู้อะ อยู่อยู่ก็จับจับแล้วไม่ปล่อยแล้วปล่อยยากสลัดไม่ออก โดนตี
จริงเหรอ ฟอก็โดนฟอก็เคยโดน
ไม่โหดขนาดนั้น
โดนตี
แต่เหตุผลที่ฟอโดนคือไม่ถูบ้าน
นี่แหละ ทุกวันนี้ก็เลยต้องมา
ขาลายอ่ะจริงพี่ตาขาแบบอย่างเงี้ยไปโรงเรียน
ทุกวันนี้ก็เลยต้องมา อะไรนะ
โหดจังวะ
ทุกวันนี้ก็เลยต้องมาอันนี้ไง
ดีนะตอนเด็กไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่
นี่แหละ ต้องมาไถ่บาป คืนแม่
อยู่กับปู่กับย่า
ขโมยแม่มาสิบบาทต้องคืนแม่เป็นล้านเลยเนี่ยคือบาปกรรมนะทุกคนจริงเนี่ย
เออว่ะ
ไม่ใช้
คือบาป
โดนเหมือนกันนะเนี่ย
คืน
เนี่ยคือบาปกรรม
<laughs>
ขโมยแม่แค่สิบบาทแต่เวลาคืนต้องคืนเป็นล้านเนี่ย
โอ้
เนี่ยเขาเรียกว่าบาปกรรมเห็นปะล่ะ
ตายแล้ว
บาปกรรม
เออว่ะจริงด้วยพี่แพรรี่
เออ บาปกรรม
สงสัยฝั่งขโมยแม่มาเยอะแน่เลยอ่ะ
<laughs> บาปกรรม อ้าวเหรอโดนกันโดนขโมยเหมือนกันเหรอ
โดนฟอร์ดโดนเหรียญสิบอะฟอร์ดขโมยไปร้อยหนึ่งมั้งวันนั้นอะ
อ้าวตายห่าแล้ว
แต่ว่าแม่ก็รู้อยู่ว่าเอาไปอะ โดน
กดตะกร้าหน่อยนะคะกดตะกร้าหน่อยสอนบาลีผมหน่อยโอ้ยน้องเนน ลืมหมดแล้วลูก ลืมหมดแล้วลูก โยมพี่ลืมหมดแล้วค่ะ เอาเอาน้ำเปล่ากินหน่อย ไป ทุกคนกดตะกร้าเลยทุกคนกดตะกร้าเลย
สนุกอะ
ภาพจำนะสมัยก่อนคือแบบ
ฟังเพลินมาก
ไม่มีตังค์อ่ะเวลาเวลาจะขอตังค์พ่อนะพ่ออ่ะเขาจะมีถุงใส่ยาสูบ
อืม
มันจะเป็นถุงพลาสติก เป็นถุงแกงนี่แหละแต่เขา
อ่า อ่า
คือคนแก่มาก
จะจะเอาใส่ยา
อ่าอ่า